สวัสดีครับ กลับมาพบกับ อีรีน่าเกมเมอร์อัพเดต สรุปข่าวสารวงการเกมประจำสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ข่าวแรกประจำสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นเรื่องของเกมจากทางฝั่ง DC นะครับผมซึ่งก็คือ Gotham Knight นะฮะเป็นเกมใหม่ในซีรีส์ Batman นั่นเองนะครับผมโดยภาคนี้เราก็จะได้รับบทเป็นเหล่า Bat Family นะครับผมรุ่นใหม่อย่าง Nightwing Batgirl Red Hood แล้วก็ Robin นะครับมีระบบการต่อสู้ที่คล้ายๆกับซีรีส์ Arkham นะครับผมแต่เน้นไปที่การร่วมมือกันระหว่าง 4 คนนี้ ซึ่งก็จะมีความสามารถเฉพาะตัวที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ต้องพบกับตัวร้ายอย่างสภาแห่งนกฮูกนะครับของเมืองกอตแทมนั่นเองนะฮะมีกำหนดวางจำหน่ายปีหน้าครับ ส่วนในเกมที่เปิดตัวออกมาแล้วเช่นกันนะครับผมก็คือ Suicide Squad Kill the Justice League นะครับผมเกมที่เราจะได้รับบทเป็นทีมวายร้าย Suicide Squad นะครับโดยจะเน้นไปที่ 4 ตัวละครเช่นกันนะครับผมก็คือ Deadshot Harley Quinn King Shark แล้วก็ Captain Boomerang นะครับผมต่อสู้กับเหล่า Justice League นะฮะซึ่งน่าจะโดนเจ้า Brainiac นะครับผมล้างสมองไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีกำหนดการวางจำหน่ายครับในปี 2022 นี้ครับ ข่าวต่อมาครับผมก็เป็นข่าวของเกมอย่าง Fall Guys แล้วกันนะฮะเดี๋ยวรวมมาให้เลยนะครับผม Fall Guys นะฮะได้เปิดตัวเวอร์ชันมือถือนะครับผมไปในงานที่ประเทศจีนนะครับโดยได้ทีมผู้พัฒนา Bilibili นะครับผมในการดูแลครับเตรียมลงให้กับเครื่อง iOS แล้วก็ Android นะครับผมเร็วๆนี้ครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดนะฮะของ Fall Guys ก็คือทำยอดได้ถึงเกือบ 16 ล้านผู้เล่นแล้วนะครับผมบนเครื่อง PlayStation 4 นะครับผมซึ่งก็ตอกย้ำความแรงความสนุกแล้วก็ความสำเร็จของเกมนี้จริงๆนะครับผมทำให้เราสตรีมเมอร์หลายๆคนเนี่ยก็ต้องมาเล่นเกมนี้กันอย่างคับคั่งเลยนะฮะผมขนาดชาวเจ้าพ่อเกม FPS ก็ยังต้องลองโหลดมาเล่นกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะฮะ Fall Guys จะมีเตรียมอัปเดตซีซั่น2ด้วยนะครับเพิ่ม skin แล้วก็ด่านใหม่ๆนะครับผมในธีมยุคกลางนะครับก็เดี๋ยวลองรอสัมผัสกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่เล่นนะฮะ ข่าวต่อมานะครับผม The Lord of the Rings Gollum นะครับผมเกมจากหนังสือ The Lord of the Rings ตัวใหม่นะฮะที่เราจะได้เล่นเป็นตัวเอกนะฮะอย่าง Gollum หรือ Smeagol นั่นเองนะครับผมก็ได้ปล่อย teaser ตัวอย่างออกมาให้ได้ชมกันแล้วนะครับแสดงให้เห็นถึงถ้ำที่เจ้า Gollum อาศัยอยู่นะครับผมแล้วก็เห็นถึง Mount Doom แล้วก็หอคอยแห่งซอรอนนะครับน่าสนใจทีเดียวครับว่าทางทีมงานนะฮะจะเล่าเรื่องราวในมุมของเจ้า Gollum อย่างไรนะครับในเกมนี้นะฮะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ข่าวต่อมานะครับผม Dragon Dogma Anime นะครับ Animation นะครับผมจากเกมชื่อเดียวกันของ Capcom นะฮะก็ได้เปิดเผยตัวอย่างแรกออกมาแล้วนะครับที่จะฉายบน Netflix ในวันที่ 17 กันยายนนี้นะครับโชว์ตัวเอกแล้วก็ศัตรูนะฮะที่เหล่าผู้เล่นเนี่ยคุ้นเคยกันได้เห็นแน่นอนนะครับ ข่าวต่อมานะครับผมก็เป็น CD Projekt Red นะครับผมได้เปิดตัวเกมมือถือใหม่นะฮะจากซีรีส์ The Witcher นะครับผมก็ในชื่อ The Witcher Monster Slayer นะครับผมโดยเป็นเกมแนว AR นะครับผมคล้ายๆกับ Pokemon Go นั่นเองนะครับแต่เปลี่ยนจากจับโปเกมอนนะฮะเป็นการที่เราจะต้องเดินทางไปปราบปรามปีศาจแทนนะครับตัวเกมมีกำหนดเปิดบริการเร็วๆนี้นะครับสามารถเข้าไปสมัครล่วงหน้ากันได้ที่เว็บไซต์ของตัวเกมนะครับ thewitchermonsterslayer.com ได้เลยนะครับ ข่าวต่อมาฮะ Guild Wars 2 นะครับผมเกม MMORPG รายใหญ่นะครับผมในตำนานอีกหนึ่งเกมนะครับที่ก็เปิดบริการมาอย่างยาวนานนะครับมีผู้เล่นต่อเนื่องมาหลายปีนะครับก็ได้ประกาศที่จะวางจำหน่ายตัวเกมบน Steam แล้วนะครับโดยก็จะเป็นของเวอร์ชั่นทางฝั่งอเมริกานั่นเองนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะเป็นการต้อนรับส่วนเสริมใหม่ของเกมที่ชื่อ The End of Dragons นะครับผมที่จะวางจำหน่ายในปีหน้าด้วยนะครับ
No, Kuunavang. It does.
ข่าวต่อมาครับ Call of Duty Black Ops Cold War นะครับก็ได้เปิดเผยรายละเอียดออกมาแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยคือตัวเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยจะมีการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับซึ่งจะเพิ่มระบบการเลือกตอบให้ผู้เล่นได้เข้าถึงเนื้อเรื่องนะครับผมได้อย่างมี dynamic มากยิ่งขึ้นนะครับผมและอาจจะมีผลต่อการดำเนินเนื้อเรื่องของเกมบางอย่างด้วยนะครับผมเกมจะยังคงมีโหมดซอมบี้นะฮะแล้วก็ข่าวลือที่ว่าโหมด multiplayer ที่จะเล่นฟรีนั้นก็จะมีส่วนจริงอยู่นะครับผมโดยรายละเอียดในส่วนของโหมด multiplayer เนี่ยจะตามมาทีหลังนะครับตัวเกมสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกันได้นะครับผมแต่ว่าจะไม่มีระบบการอัปเกรดข้าม gen ให้นะฮะแต่มี bundle นะครับผมที่ซื้อเกมทั้ง2 gen ได้ในราคาถูกกว่าปกตินะครับใครที่สนใจก็สามารถเตรียมเข้าไปซื้อกันได้เลยนะครับ
Soviet agent Perseus is in play.
ข่าวต่อมาครับเป็น PSN Plus นะครับผมเกมแจกฟรีสำหรับสมาชิกในเดือนกันยายนนี้นะครับผมก็ประกาศออกมาแล้วนะครับนั่นคือ Street Fighter 5 นะครับผมแล้วก็เกม PUBG หรือ Player Unknown Battleground นั่นเองนะครับและในส่วนของเกมแจกฟรีนะฮะของทางฝั่ง Epic นะฮะผมประจำสัปดาห์นี้นะครับก็มีหลายเกมเช่นกันนะครับผมเกมแรกเลยนะครับผมก็คือ Hitman นั่นเองนะครับผมเกมในภาคล่าสุดนะฮะของซีรีส์นักฆ่านะครับโดยเกมที่แจกเนี่ยก็รวมแพ็คทั้งหมดนะครับมาภารกิจ mission ทุกอย่างออกมาให้แล้วนะครับผมเรียกว่าคุ้มค่ามากๆครับส่วนอีกเกมหนึ่งนะครับผมเป็นเกม RPG นะครับผมชื่อดังอีกเช่นกันนะครับผมก็คือ Shadowrun Collection นั่นเองนะครับผมเป็นเกม RPG นะฮะที่เน้นในการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับผมแล้วก็ระบบการเล่นแบบ Turn Based นะครับผมคล้ายๆกับบอร์ดเกมนะฮะเป็นอีกเกมที่สนุกมากๆนะครับผมโดยแจกทั้ง 3 ภาคเลยนะครับผม Shadowrun Return Shadowrun Dragonfall นะครับผมแล้วก็ Shadowrun ฮ่องกงนะครับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับจริงๆถ้าไม่ชอบหรืออยากลองสัมผัสดูก็ไปรับกันได้ฟรีๆนะครับที่ Epic Games Store นั่นเองนะครับ ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับผมก็ยืนยันกันมาแล้วนะครับผมสำหรับทาง Netflix นะฮะว่ากำลังจะมีซีรีส์ Resident Evil นะครับผมโดยจะเป็นการเล่าเรื่องราวใหม่นะฮะที่ยังไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับแยกเป็น2ไทม์ไลน์ครับโดยทั้ง2ไทม์ไลน์เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลูกสาวนะครับผมของเวสเกอร์นะครับผมชื่อว่าเจนแล้วก็บิลลี่นะครับผมซึ่งจะย้ายไปอยู่ที่ New Raccoon City นะครับผมส่วนอีกไทม์ไลน์หนึ่งจะเป็นเรื่องราวของ 10 ปีข้างหน้านะครับผมที่ประชากรเหลือน้อยแล้ว แล้วก็มี monster นะครับผมที่เกิดจากเชื้อทีไวรัสเนี่ยเต็มโลกไปหมดเลยนะครับผมโดยเจสในวัย 30 ปีจะต้องต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดในโลกใหม่นี้นะครับผมตัวซีรีส์ยังไม่มีกำหนดวันฉายนะครับผมหรือประกาศตัวนักแสดงแต่อย่างใดนะครับสำหรับแฟนๆก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ อีรีน่าเกมเมอร์อัพเดตในสัปดาห์นี้นะครับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบนะฮะแล้วก็อยากอัปเดตข่าวสารนะฮะประจำสัปดาห์กันทุกๆ สัปดาห์อย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันทุกวันเสาร์นะฮะส่วนวันพุธเราก็จะมีคลิปวิดีโอคอนเทนต์อื่นๆนะครับผมที่น่าติดตามให้ได้ชมกันด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ